สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องบทบาทและการกระจายตัวของจุลินทรีย์ในแหล่งน้ำ แหล่งน้ำต่างๆจะมีจุลินทรีย์ปะปนอยู่เสมอ จึงจำแนกการศึกษาจุลินทรีย์ในแหล่งน้ำเป็นสองประเภท คือจุลชีววิทยาของน้ำจืด และจุลชีวะของน้ำทะเล จุลชีววิทยาของน้ำจืด น้ำจืดมีใช้กันอยู่บนผิวโลก สี่ ชนิดดังต่อไปนี้ ชนิดที่หนึ่ง Atmospheric Water เป็นน้ำที่เป็นส่วนประกอบของเมฆ และจะตกสู่พื้นโลกในรูปของฝน ลูกเห็บ หิมะ จุลินทรีย์ที่พบในน้ำชนิดนี้จะปนมากับอากาศ จุลชีจุลชีววิทยาของน้ำจืด ประเภทถัดไปคือ Surface Water จะเป็นน้ำที่ไหลไปตามพื้นดิน จึงละลายสารอินทรีย์ อนินทรีย์ ปะปนลงไปทำให้จุลินทรีย์สามารถเจริญได้อย่างดี จึงนับได้ว่าน้ำชนิดนี้เป็นอาหารเลี้ยงเชื้อตามธรรมชาติที่จุลินทรีย์เกือบทุกชนิดเจริญได้ดี เพราะฉะนั้นใน Surface Water จะพบความหลากชนิดทั้งชนิดและปริมาณของจุลินทรีย์ Storage Water หมายถึงน้ำที่ขังอยู่ในแม่น้ำลำคลองทะเลสาบหรือแหล่งอื่นๆ เป็นบ่อเป็นบึงต่างๆเหล่านั้น ในน้ำขังนั้นก็จะทำให้สารอินทรีย์ต่างๆ และจุลินทรีย์ตกตะกอน แสง ยู วี จากดวงอาทิตย์จะทำลายจุลินทรีย์ที่อยู่บริเวณผิวน้ำระดับความลึกประมาณ หนึ่งถึงสาม เมตร โปรโตซัวในแหล่งน้ำที่เป็นแหล่งน้ำขังนั้นจะพบว่าจะทำหน้าที่เป็นผู้รักษาระบบนิเวศในแหล่งน้ำ นั่นก็คือจะกินแบคทีเรียเป็นอาหาร เป็นการควบคุมปริมาณประชากรของจุลินทรีย์ในแหล่งน้ำ Ground water เป็นน้ำใต้ดินที่เกิดจากการซึมผ่านของน้ำจากผิวดิน ผ่านชั้นของหิน ดินเหนียว ดินทราย สามารถกรองกากตะกอนจุลินทรีย์ต่างๆไว้ได้ในน้ำใต้ดินลึกๆ จึงปราศจากจุลินทรีย์ เพราะฉะนั้นเราพบว่าใน ground water หรือน้ำใต้ดิน หรือที่เรารู้จักกันนี้คือน้ำบาดาล จะมีการปนเปื้อนของจุลินทรีย์น้อยที่สุดในบรรดาประเภทของน้ำทั้งหลาย จุลชีววิทยาของน้ำทะเล เราพบว่าจุลินทรีย์ในน้ำทะเลนั้นมีน้อยกว่าน้ำจืด ทั้งนี้ก็เพราะว่ามีแร่ธาตุนั่นก็คือเกลือในปริมาณที่ความเข้มข้นสูง ทำให้จุลินทรีย์ส่วนใหญ่ไม่สามารถเจริญได้ รวมทั้งเป็นบริเวณที่มีแรงดันของน้ำทะเลที่มากเกินไป ถ้าบริเวณที่ลึกมากๆ จุลินทรีย์ที่เจริญได้ในน้ำทะเลเราเรียกว่า Halophilic Microorganism จุลินทรีย์ที่พบในน้ำทะเลมีทั้งสาหร่าย โปรโตซัว เชื้อรา และแบคทีเรีย บทบาทของจุลินทรีย์ในแหล่งน้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำจืดหรือน้ำทะเล เราพบว่าหน้าที่สำคัญของจุลินทรีย์จะทำหน้าที่เป็นผู้ย่อยสลาย เช่นเดียวกับจุลินทรีย์ที่พบอยู่ในดิน การเปลี่ยนแปลงคุณภาพของน้ำ ตัวอย่างเช่น น้ำบางที่อาจจะมีกลิ่น สาเหตุก็มาจากเชื้อแอคติโนไมซีทีส หรือน้ำบางแหล่งจะมีการสร้างสารพิษของสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินเกิดขึ้น หรือบางแหล่งเกิดโรคหรือเป็นปรสิตเกิดโรคติดต่อทางน้ำเกิดขึ้นได้ เคมีและจุลินทรีย์ที่เกี่ยวข้องกับคุณภาพของน้ำ การวัดคุณภาพของน้ำ เราพบว่าปกติในน้ำจะมีออกซิเจนที่ละลายน้ำ ภาษาอังกฤษเรียกว่า dissolved oxygen หรือค่า ดี โอ อย่างเพียงพอประมาณ แปด มิลลิกรัมต่อลิตร หรือ แปด พี พี เอ็ม การหาค่า ซี โอ ดี หรือ Chemical Oxygen Demand ค่านี้จะเป็นตัวที่ใช้บ่งบอกถึงการใช้สารเคมีเป็นตัวออกซิไดซ์ จากนั้นวัดหาปริมาณออกซิเจนทั้งหมดที่ใช้ไปในกระบวนการออกซิไดซ์ การหาค่า บี โอ ดี Biochemical Oxygen Demand เป็นการวัดปริมาณออกซิเจนที่สิ่งมีชีวิตใช้ไปในที่อุณหภูมิ ยี่สิบ องศา ในเวลาภายในเวลา ห้า วัน เราพบว่าค่า ซี โอ ดี จะมากกว่า บี โอ ดี เสมอ ยิ่ง บี โอ ดี สูงมากน้ำก็จะยิ่งเน่าเสียมาก จุลินทรีย์ที่ปนเปื้อนในแหล่งน้ำและทำให้เกิดมลพิษทางน้ำก็ได้แก่กลุ่มโคลิฟอร์มกรุ๊ปหรือกลุ่มโคลิฟอร์มแบคทีเรียทั้งหลาย ซึ่งเป็นดัชนีบ่งชี้คุณภาพของน้ำโดยใช้จุลินทรีย์กลุ่มนี้เป็นตัวบ่งชี้ ทั้งนี้ก็ได้แก่นะคะ Enterobacteriaceae ซึ่งเป็นแบคทีเรียแกรมลบ รูปร่างท่อน สั้น ไม่สร้างสปอร์ สามารถหมักน้ำตาลแลคโตสแล้วให้กรดและเกิดก๊าซภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงที่อุณหภูมิ สามสิบห้า องศาเซลเซียส จุลินทรีย์กลุ่มนี้ Enterobacteriaceae ในกลุ่มนี้จะพบว่าเป็น facultative anaerobe นั่นหมายความว่าเจริญได้ในที่มีและไม่มีออกซิเจน Coliform genera ได้แก่อะไรบ้าง ก็ได้แก่ genus Enterobacter Klebsiella Citrobacter แล้วก็ Escherichia coli Total Coliform Fecal Coliform เราพบว่า Fecal Coliform นั้นคุณสมบัติเบื้องต้นจะเหมือนกับ Coliform แต่ Fecal Coliform จะเจริญได้ที่อุณหภูมิ สี่สิบสี่จุดห้า องศาเซลเซียส ในขณะที่ E. coli จะเป็นจุลินทรีย์ที่สามารถสร้างเอนไซม์เฉพาะได้ และในแต่ละสายพันธุ์ก็จะมีคุณสมบัติเฉพาะ โดย E. coli ที่เป็นโทษกับมนุษย์ที่ทำให้เกิดโรคอาหารเป็นพิษด้วยก็คือ E. coli โอ หนึ่ง ห้า เจ็ด เอช เจ็ด วิธีในการตรวจหาจุลินทรีย์ในแหล่งน้ำนั้น เราจะใช้วิธี most probable number ซึ่งใช้ การตรวจสอบโดยใช้อาหารเลี้ยง เลี้ยงเชื้อเป็นเซต เซตละสามหลอด หรือเซตละห้าหลอดนะคะ โดยเราจะเจือจางเป็นลำดับให้เหมาะสม สาม ระดับ ใส่ลงไปในอาหารสำหรับการทดสอบอย่างเช่น Lauryl Tryptone Broth หรือ Lactose Broth เป็นจำนวน สาม หลอด ห้า หลอด เจ็ด หลอด เป็นเซตเซตนะคะ แล้วก็ปิเปตความเข้มข้นของสารละลายเจือจางของน้ำที่จะตรวจสอบลงไปในปริมาตรที่แตกต่างกัน จากนั้นนำหลอดอาหารเหล่านั้นไปทำการบ่มที่อุณหภูมิ สามสิบห้า องศาเซลเซียส ซึ่งกลุ่มโคลิฟอร์มก็จะเจริญเติบโต ที่อุณหภูมินี้ในขณะที่ สิบสี่ สี่สิบสี่จุดห้า องศาเซลเซียส ฟีคอลโคลิฟอร์มก็จะเจริญเติบโต จากนั้นก็นับจำนวนหลอดที่ให้ผลเป็นบวก คำว่าให้ผลเป็นบวกในที่นี้ก็จะเปลี่ยนสีอาหารให้เป็นสีเหลือง จากเขียวเป็นเหลือง หรือมีการสร้างก๊าซขึ้นในหลอดดักก๊าซ นั่นก็คือให้ผล positive นะคะ แล้วก็นำค่าที่ได้จำนวนหลอดที่เกิดผล positive ไปเปิดตาราง เอ็ม พี เอ็น ตัวอย่างเช่น การเกิดผล positive คืออาหารเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นเหลือง นั่นแสดงว่ามีการหมักน้ำตาลแลคโตสแล้วได้เป็นกรดออกมา ตัวอย่างเช่น ที่เกิดจำนวนหลอดที่เกิดผลบวกอย่างที่เล่าให้ฟังนะคะ ก็คืออย่างเช่น สอง สอง หนึ่ง ตัวนี้นะคะ นั่นหมายความว่าเกิด เซตที่หนึ่ง สาม หลอดแรกเกิดผล positive สอง หลอด สาม หลอดถัดมาเกิดผล positive สอง หลอด และหลอด สาม หลอดสุดท้ายเกิด positive หนึ่ง หลอด เมื่อเปิดค่า เอ็ม พี เอ็น จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสองแปด เอ็ม พี เอ็น ต่อมิลลิลิตร ถัดมาวิธีการที่ใช้ในการตรวจหาจุลินทรีย์ในแหล่งน้ำก็คือการกรองหรือที่เราเรียกว่า Membrane Filter Method ซึ่งกรองตัวอย่างน้ำผ่าน กระดาษกรองขนาด ศูนย์จุดสี่ห้า ไมครอนนะคะ เราเอากระดาษกรองที่ผ่านการกรองน้ำแล้วมาวางบนอาหาร Selective Media ซึ่งเป็นอาหารที่ใช้ในการคัดเลือกจุลินทรีย์ จำเพาะนะคะ แล้วนำ อาหารจานอาหารเลี้ยงเชื้อที่มีกระดาษกรองไปบ่มที่อุณหภูมิ สามสิบห้า องศาเซลเซียส เพื่อหา Total Coliform ในขณะที่อีกจานหนึ่งบ่มที่ สิบสี่จุดห้า องศาเซลเซียส เพื่อ หาจุลินทรีย์ในกลุ่ม ฟีคอลโคลิฟอร์ม แล้วก็นับจำนวนโคโลนีที่ปรากฏบนจานอาหารเลี้ยงเชื้อที่อยู่บนกระดาษกรอง การกรองนั้นจะแสดงดังภาพ เราจะมีกรวยกรอง แล้วก็ฟาสที่รับน้ำที่ผ่านการกรองมาแล้ว เพราะฉะนั้น กระดาษกรองที่อยู่ในกรวยกรองนั้น เราจะนำมาวางบนจานอาหารเลี้ยงเชื้อ Selective Medium ที่มีอาหารที่เราเตรียมไว้เพื่อให้เชื้อเจริญ จากนั้นก็นำไปบ่ม แล้วก็นับจำนวนโคโลนี ขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้